สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ นี่หมายเฮามื้อนี้ นี่ครับผม เป็นเหยื่ออีฮวกนะครับผมมื้อนี้ เบ็ดเฮา เหยื่อฮวกครับผมนี่ นี่ตัวบักใหญ่ครับ อันนี้ผมไปใส่มาแล้วแล้วครับผมนี่ ฝนกันสิตกครับผมนี่ มืดมาแล้วครับ พรานเต้เฮาใส่อยู่พุ้น ใส่บ่แล้วแต่พรานเต้ แต่ว่าผมใส่เรียบร้อย เอา เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นนำเบิ่งนำกันครับผม ครับผม ได้เวลาแล้วครับผม ไปเช็คเหยื่อกันรอบแรกครับ นี่ฮวกเรา ไปดูเบ็ดรอบแรกกันครับ มืดค่ำแล้ว ไปดูรอบแรกกัน พรานเต้ยังไม่มา ฝนตกปรอยๆ ครับผม จะพาไปดูชุดแรกครับ เหยื่อหาย เหยื่อหายครับผม เป็นเงียบๆ ครับ ฝนก็จะตก เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนเหยื่อครับผม ย่างมาอีกสักพัก พอแล้วครับ พอแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว ปลาค่อครับผม เฮ้ย ชุบ โอ้ กินเลิกแค่เนาะตัวนี้ ครับผม ช่อนครับ ปลาช่อน ฝนก็ตกครับผม เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม แต้มแรกมาแล้ว เลาะเบิ่งกันต่อครับผม โอ้ย ฝนก็ตก ดูเหยื่อสิ โอเค เหยื่อยังอยู่ ตรงนี้มันถืกบ่ครับ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็ง ปลาเข็ง เอ้ย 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 ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เข็งแต้มที่สอง ผม หมาน หมานเลยครับ โอเคครับผม ปลดปลาก่อน หลังนี่ครับผม อย่างดึงเขาจังซี่ อุ้ย ปลาไหลบ่ครับผม ปลาไหล ปลาไหล เอีย นี่ปลาไหลครับ ปลาไหล ปลาไหล เอาไหนเนาะ นี่ครับ ปลาไหลน้อยครับ ปลาไหลกินฮวกครับพี่น้อง ครับผม มันหมาน มันหมานแล้วครับผม แต้มที่สาม ได้ยินเสียงจอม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  ปลาถืกเบ็ดบ่ครับ แม่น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 ครับผม ปลาถืกครับ ปลาถืก นี่ ปลาหยังเนาะครับผม ปลาค่อ เฮ้ย ปลาดุกครับผม ปลาดุก ปลาดุก เสียงจอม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  เฮ้ย ชึบ นี่ ปลาดุกนาไซส์สวยๆ ครับผม แท้ครับ ของแท้ แต้มที่สี่ครับผม สี่แต้มแล้วครับผม หมาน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 ครับ โอเคครับผม รอบแรกครับ จัดไปสี่แต้มครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นรอบสองครับ สัก 1 ชั่วโมงมาลุ้นกันใหม่ มันมากนะครับผม รอบแรก โอเคครับผม เจอกันรอบสองครับ นะครับผม มาเบิ่งรอบสองกัน นี่หลังนี่ เหยื่อยังเหลือ เหลือ เบิดปลานี่ เฮ้ย มีอาการทางนี้ ปลาเนาะ ทรงตัวใหญ่นะครับ เบิ่ง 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 เบิ่งครับผม เบิ่ง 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 โอ้ โอ้ ปลาดุกครับผม ดุก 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 อื้อหือ นี่ ดุกเหลือง ดุกนาครับผม มันหมาน มันหมานครับ รอบสองมาแล้ว หมาน หลังนี่หล่อนครับผม เหยื่อหาย หลังนี้บ่หล่อน เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับผม รอบสอง มาแล้ว มาแล้ว มาเบิ่งผลงานของพรานเต้ครับผม โอ้โห แม่มึง ปาด ปลาดุกใหญ่ครับผม โอ้ ครับผม มึงปลาดุกใหญ่ หมานอีหลีวะ ปาด ปลาดุกยักษ์บ่เหรอ โอ้โถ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  หมาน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  ขี้กระเดียนบ่ครับ โอ้ย หมาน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  โอ้ มีเปลพร้อมมื้อน่ะ
มันหมานครับ มันหมาน
เออ เฮ้ย ไปยำอีกก่อนครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงคักครับผม ได้ตัวเดียวเมื่อคืนนี้ เบิ่งยามมื้อเช้าครับ อุ๊ย แม่งนี่ว่าปลากด เอ้ย อู้ หลุดพอดี ปลากดครับผม กดกินฮวก อุ้ย นี่หมานหมานแล้วครับผม กดปลากดครับผม เอ้ย เบ็ดไปใส่เบิดน้อยเนาะ น้ำท่วมบ่เนาะครับ เดี๋ยวขอเอาปลาก่อนครับผม นี่ปลากดครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม อีกสอง เนี่ยมาอีกสอง ปลาเสี่ยม เสี่ยมกับปลาดุกครับผม นี่ หมาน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 ครับผม มื้อเช้าฝนตกแฮงครับเมื่อคืนนี้ เอา เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับผม สามแต้มแล้ว สามแต้มแล้ว สามแต้มแล้วครับผม ยามมื้อเช้า ไป ลุ้นกันต่อ เบ็ดหลังนี่ คืองอจั่งซี้เนาะ ถืกปลาเด้นี่ครับผม แต่ว่ามันสิอยู่บ่ล่ะครับ ถืกปลานี่ อยู่บ่ โอ้ย บ่อยู่ครับผม หลุด เหลียวเบิ่งคือบ่เห็นปลากินจากหลังเนาะ เหลียวไปนี่ครับผม เห็นแต่คันเบ็ด จั่งใดเนาะ แต่ว่ามีอาการ หลังนี้จั่งใด หล่อน แต่ว่าหลังนี้มีตัวครับผม มันปลาอีหยังครับ โอ้ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งใหญ่ นี่ เข็งใหญ่ เข็งใหญ่ อันนี้ล่ะ จั่งมีตูปลาค่อครับผม นี่ สองฝั่งเลยครับผม โอ้ หมาน หมาน หมานครับผม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ โอ้โห นะครับ หลังนึงอ่ะ เดี๋ยว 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 ปลาหยังวะ บอกยัง เบิ่งปลาก่อน โอ้ ปลาหยังครับผม มาแห้งเนี่ย โอ้โห น่ะ โอ้ ปลาค่อบ่ครับผม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สิ คือจั่งสิถืกเลยครับนี่ อุ้ย ฝั่งนี้ปลาดุกครับผม อู้ ปึ๊บ อุ้ย ดุก แม่งตัวนี้ ฝั่งนี้ปลาค่อครับผม เดี๋ยว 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 ผมปลานะครับผม อู้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น อู้ ปลาดุก ปลาดุกครับ มันปลาค่อ ปลาดุก ปลาดุก หมาน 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 หมานครับผม นี่ครับผม หมาน หมานแล้วครับเช้านี้ มาเบิ่งหลังนี่อีกครับผม คือจั่งสิถืกนี่นะครับ แม่นอีหลี แต่ว่าสิปลาหยังเท่านั้นล่ะ ปลาอะไรครับผม ตอดมาดูสิ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก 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 โอ้ ปลาดุกแต้มที่ 3 ที่ 4 แล้วครับผม นี่ หมาน หมานแล้วครับผม เก็บเบ็ดกันครับผม เก็บปลาก่อน หมาน หมานครับเช้านี้ เมื่อคืนฝนตกแฮงครับผม น้ำท่วม น้ำท่วมอีฮวก มาเบื้องหลังนี่ครับผม ปลาอีหยังเนาะครับ โอ้ย ดิ้นบักไง ปลาเข็งครับผม ปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ โอเคครับผม โอ้ ปลาเข็งมีตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ ใหญ่ๆ มันๆ นะครับผม นี่ปลาเข็ง ขอบคุณนะครับผม ผลงานยามมื้อเช้า โอ้ หมาน หมาน หมานครับ มาสรุปผลงานเช้านี้ครับ นี่ครับผม โอ้ ได้หลายเติบด้วยครับนี่ เบ็ด 70 ครับ ปลาค่อครับผม ได้ฮอดปลากดครับ นี่ ปลาเข็ง โอ้ย มันมันมันครับเช้านี้ เบ็ดเหยื่อฮวกครับผมนี่ ผลงานเบ็ด 70 ของเรา นี่ครับหมาย มัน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 เลยครับ โอเคครับ นะครับผม มาเบิ่งผลงานรวม ผลงานเหยื่อฮวกครับผม นี่ อันนี้ผลงานเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ ไปแล้ว โอ้ อันนี้มื้อเช้านะครับผม มื้อเช้า มื้อเช้า โอเค ให้เบิ่ง นี่ นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ครับ นี่ ฮอดปลากดครับผม นี่ ผลงานรวมครับผม ผลงานเบ็ดเหยื่อฮวกครับผมนี่ ปลาดุกไซส์งามๆ ครับ ไซส์สวยๆ ครับผม ปลาดุก ปลาเข็ง นี่ปลาเสียมก็ได้นะครับนี่ นี่คือปลาเนื้ออ่อน ปลาเสียม มันๆ มันๆ ครับผม ผลงานเหยื่อฮวก โอเคครับ